ไม่ใช่แค่อังกฤษที่กำลังเผชิญกับโจทย์ท้าทายในด้านเศรษฐกิจนะครับวันนี้ธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่า FED ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบแปด ปีเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อเช่นกันครับ เจอโรม พาเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED ระบุว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นมาตรการจำเป็นในการควบคุมปัญหาเงินเฟ้อและประคองเศรษฐกิจไม่ให้เข้าสู่ภาวะถดถอยหลังจาก FED ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แตะระดับร้อยละ หนึ่งจุดห้า ถึงร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถือเป็นการปรับอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบแปด ปี ถ้อยแถลงของประธาน FED ส่งผลให้ดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐที่อยู่ระหว่างชั่วโมงซื้อขายในวันพุธตามเวลาท้องถิ่นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ คณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินตั้งเป้าดึงตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐให้กลับมาแตะเป้าหมายร้อยละสองหลังจากคาดว่าเงินเฟ้อจะพุ่งแตะร้อยละ ห้าจุดสอง ในช่วงสิ้นปีนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีแนวโน้มจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมครั้งต่อไปด้วยครับ